ครับอันนี้ก็เป็นงานทดลองนะครับ ว่าถ้าเราอย่างที่ว่าผึ้งมาอยู่ใหม่ๆเนี่ยมันไม่ได้มาทั้งรังนะมารังกระจิกกระจ้อย <laughs> ก็ลองดูครับเอาถังเล็กๆมาวางไว้แล้วก็ทำทางเข้าให้มัน เนี่ยประมาณอย่างนี้แหละครับแล้วก็แขวนไว้มั่นคงนะตรงนี้ลมพัดไม่กระดิกครับ ก็ลองดูปรากฏว่าเช้ามามันก็มีผึ้งมาแต่ไม่ใช่ผึ้งน่าเป็นผึ้งมิมหรือเปล่า ผึ้งแขวนครับผึ้งแขวน อยู่ใกล้บ้านนะ แต่วันนี้เช้าขึ้นมาก็เห็นผึ้งมาแสดงว่ากลิ่นที่เรา เรียกว่ากลิ่นที่เราวางไว้เนี่ยมันใช้ได้ มันสามารถส่งกลิ่นรับรู้ระหว่างกลิ่นกับตัวผึ้งได้ แต่ผึ้งโพรงก็ไม่แน่แถวนี้มันไม่มีแถวนี้มันมีแต่ผึ้งมิ้มอะครับผมก็บอกงี้แถวนี้มีแต่ผึ้งมิ้ม เพราะว่าสารเคมีมันค่อนข้างแรงผมก็ต้องลองเสี่ยงเดียวอย่างนั้นแหละครับผม อยู่ไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรเนาะงานเรียกว่างานสนุกสนุก ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผม <laughs> ก็ถือว่าเรียกผึ้งได้ แต่ผึ้งโพรงมันไม่มีจริงๆเพราะว่าแถวนี้มันเป็นพื้นที่ ที่ใช้ยาฆ่าหญ้าใช้อะไรต่ออะไรเยอะนะครับมันก็อย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นขีดจำกัดของผมไงบางคนบอกทำไมขายพวกนี้ทำไมไม่เลี้ยง ขีดจำกัดก็คือสารเคมีเอามาตัวอะไรนั่นนนผึ้งมาผึ้งมา ผึ้งมาแล้วครับตัวเบิ่มเลย <laughs> มันเป็นผึ้งมิเนี่ยนั่นอันนั้นนั่นมาแล้ว อ๋อสลายตัวเหมือนกันนะครับเนี่ยดูให้ดีเราจะเห็นว่าผึ้งมาหลายตัว ก็ลองดูทั้งนั้นเลยครับ คือความหวังมันไม่ค่อยมีหรอกแต่เราก็อยากทดลองนั่นเอง ว่าฟีโรโมนที่เราผลิตเนี่ยมันจะสามารถเรียก ให้ผึ้งมาได้มาสรุปมากันหลายตัวเหมือนกันนะครับผม แขวนเมื่อวานนี้ครับ <laughs> ก็คือถ้ามันมีผึ้งโพรงผมก็บอกอย่างนี้เลยเปอร์เซ็นต์ที่มันจะมามันมี แต่แถวนี้มันเรียกไงมันเคมีมันเยอะจัดครับผึ้งโพรงก็คงไม่ชอบอะครับผม แต่มิมมันคงอยู่ได้เนาะผมเท่าที่ผมดูนะเห็นมิม ในสวนในอะไรต่ออะไรมันเยอะ แต่ หลายตัวแล้วนะที่มาอยู่เนี่ยสาม หนึ่ง หนึ่งตัว สองตัว 3ตัว ข้างบนอีกเยอะแยะนะครับผม คือมันน่าจะมีโอกาสถ้าอยู่ในแหล่งที่เป็นอย่างว่าภาคใต้สวนลำไยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเอาครีมล่อผึ้งของผมไปแปะเนี่ยโอ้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  มันมา <laughs> มันมาที่มือ เนี่ยมาที่มือ ถ้าเอาครีมล่อผึ้งไปแปะตามรังตามอะไรอย่างเงี้ยที่ผมว่ามันน่าจะมาได้ไวไง เพราะมันเป็นป่ามามันเป็นป่าอยู่แล้วไงบ้านผมมันไม่มีป่า มันน่าจะมาได้ไวกว่า ผึ้งโพรงนะฮะ แต่ของผมมันเป็นผึ้งมิ้มซะเป็นส่วนใหญ่แต่เมื่อมันส่งกลิ่นเรียกผึ้งได้ผึ้งอะไรมันก็มาครับแต่ผึ้งโพรงมันชอบอยู่แบบนี้เดี๋ยวมันก็อยู่เนาะ เยอะแยะไปหมดนะ 4-5 ตัวเช้าขึ้นมาถือว่าใช้ได้นะ สามารถเรียกผึ้งมาชมได้ คือผึ้งทุกชนิดนะพอมันได้กลิ่นมันมาทั้งนั้นเลยครับผม แต่ถ้าเราจุดถึงแม้ว่าจุดประสงค์เราจะเรียกผึ้งโพรงก็จริงอะแต่เราไม่มีไงแถวนี้มันไม่มีผึ้งโพรง รูนี้ <laughs> ถ้ารูนี้เอาอะไรยัดนี่ได้ไหมเนี่ย ไม่แน่นะเนี่ย เนาะก็ลองดูกันแล้วกันนะครับมันเป็นอีกหลายๆอย่างที่เขาเรียกงานทดลองเราก็ต้องทดลองไปเรื่อยๆครับแปะไปตรงนู้นแปะไปตรงนี้ดูซิว่ามันจะสามารถส่งกลิ่นเรียกผึ้งได้ไหมอะไรประมาณนี้ ถ้าเราแปะแล้วเรียกผึ้งทุกชนิดมาได้ก็โอเคอยู่นะแสดงว่ามันใช้ได้ไง นะ มันใช้ได้มันใช้ในการเรียกผึ้งโพรงเรียกอะไรต่ออะไรได้อันนี้คือจุดประสงค์แต่มาแล้วมันจะอยู่หรือไม่อยู่ก็อย่างที่บอกครับที่เหมาะสมมันก็อยู่ที่ไม่เหมาะสมมันก็ไม่อยู่ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรมากการเลี้ยงผึ้งอันดับแรกต้องให้ผึ้งมาให้ได้ ซึ่งครีมที่ผมผลิตเองเนี่ยคิดค้นขึ้นมาเนี่ยเรียกได้แน่ๆครับแปะแล้วผึ้งมา อันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว ผมก็แปะไปทั่วนะฮะ <laughs> เนี่ยถ้าคือ เห็นไหมฮะอึ๊บ <laughs> แสดงว่าครีมของผมมาเรียกผึ้งได้แต่เรียกแล้วอยู่หรือไม่อันนั้นเป็นเรื่องฝีมือในการตั้งกล่องตั้งรังความสะอาดของกล่องทำเลนะครับโอเคสวัสดีครับ